โอเคครับนะัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยูโร2020มาถึงแล้วครับท่านจะได้ชมกับฟุตบอลครั้งสำคัญน้องๆของฟุตบอลโลกเลยนะครับก็คือฟุตบอลยูโร2020ดูซิว่าโปรตุเกสจะกลับมาคว้าแชมป์ได้อีกหรือไม่นะครับท่านผู้ชมสวัสดีทุกท่านอีกนะครับมาพบกับทุกทางช่นนงชองยูทูบของทุกท่านอีกแล้วนะครับ กด subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยครับวันนี้มาเล่นในโหมดเกมโปรโอ l ล,ลูชันหรือฟุ o บอ2 0นนะครับในโหมดของฟุตบอลยูโร2020นนะครับโดยผมบังคับเองโดยใช้ทีมโปรตุเกสนะครับคุมทีมโปรตุเกสมานะครับมาถึงรอบชิงชนะเลิศกันเลยทีเดียวไม่น่าเชื่อว่าผมจะฝ่าฟันมาได้เพราะเมื่อก่อนนั้นผมคุมทีมชาติไทยนะครับ ในช่องของผมเองแล้วก็แพ้มาได้บวยนะครับพอดีทีมโปรตุเกสติดต,ต่อผมมาให้มาคุมทีมผมก็เลยต้องมาคุมทีมในการทำศึกฟุตบอลยูโร2020นี้นะครับซึ่งฝ่าฟันมาหนักประสมควรน,นะครับแล้วก็เข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับมาเจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับหรือฮอลแลนด์อัศวินสีส้มนะครับ มาเจอกับโปรตุเกสในวันนี้นะครับผมเตรีการเสียลาแล้วมาเล่นกันเลยนะครับนัดที่แล้วนะครับชนะยูเคมาสามสูตรนะครับอุ้ยโอเคครับปั๊มบอลกันล่วงไปซามิโดเปิดให้เฟอร์นเดสเด็ดล็อกขวาก่อน เพื่อนดไม่ออกบอลไกลฮะดูน so ี้เซมิโดเซมิโดต้องเปลี่ยนแกนนะเมื่อกี้โผลแกก็เปลี่ยนเปลี่ยนแกนไม่ดีฮะโอเคคือดูเบนดีแอสดูเบนดีแอสยอดมาเข้ากลางมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเลาะขวาเฮ้ย โอ้โหเซฟโอ้โหลูกแรกจะโดนซะแล้วท่านผู้ชมมาอีกแล้วโอ้โหวิเป็นละลอกเลยดุึงอะไรดุึงวันะดุึงนั่นเลยไม่โดนดึงนะเลียนเปิดมาเลียนเฟลกโอ้โหโรนโดเปิดเร็ว ต้องเพสฮะต้องเพสฮะบอลเร็วๆนี่ต้องเพสฮะเรียบร้อยเพสเรียบร้อยต้องเล่นเร็วนะโอ้เนเธอร์แลนด์เล่นเร็วมากเลยซูมิโดหยอดเข้าอู้จานไม่เป anyway ่าตรงนี้อู้ยอนะล็อกเอาเรียบร้อยดีฮะ สินวาสังหารไปกัดฟันรุ้นกับกำรรหักโอ้โเฟลิกโจเลิกมาซินวาแล้วสินว,า,นว,า,นว,า,นวาก็แตะหนีอดทำเก่งมาสองคนอ่ะท่านผู้ชมดูฮะโอ้โหลูกนี้แกแตะหนีประตูแล้วก็จิงเบาๆผ่านตัวเข้ามาฮะอุ่นใจได้ฮะนำแล้ว ในสุดผมก็ในช่องผมก็สามารถคว้าถ้วยได้อีกแล้วนอกจากเกมอื่นนะครับมีทั้งพับจี l l of Duty m o โมบายฟรีไฟล์นะหลายเกมโร l ลอันด์นะฮะโอ้เยอะแยะไปหมดช่องผมไม่มีแต่เกมนะเกมเด็กๆเกมกากระกากนดูกันได้ฮะฝากกด s u b ส c ค i b e กดไลค์ด้วย โอ้โยอย,ยิงนี่ฮะเซมิโดเก็บบอลได้เซมิโดเซมิโดเขาโอ้เข้ากลางอุ้ยเอาไม่ฮะล้ำหน้าดว่าชูนิวแต่ไกลเลยฮะพวกเห็นแล้วส,ส่งพอดีล้ำหน้าไม่เป็นไรฮะ ก้าวเดียวจังหวะดีฮนะเปิดมาโอ้มีลอ้อก็ออกเปิดให้โดว์เล่นกันสองคนนะ่ะโอ้ยโลนโดเลี้ยงเข้าเท้ายะเสียดายจริงจะยิงก็ไม่ยิงฮะแกวหวงบอลอุ้ย สมิโดโอ้ยเดือบรายเดือบรายโอ้โหแกรีบยิงไปหน่อยลูกจังหวะนี้ดูครับทางใหนะ้รอดฮะแกแตะแกให้เดือบรายแตะคืนแกถึงรีบยิงเนี้ยมีไม่มีใครเข้าฮะแกดีต้องรีบยิงฮะแต่แค่แตะแล้วแต่งน่าจะเข้าอันนั้นน่าจะไม่เหลือนะผมว่านะจะหมดเวลาครึ่งแรกนะครับแชมป์กำลังจะมา <I know S 1> ท่านผู้ชม หมดเวลาครึ่งแรกครับจังหวะการยิงเท่ากันฮะอยู่ที่จังหวะจบเท่านั้นเองมาครึ่งหลังเลยครับมีการเสียเวลาเป็นโลโหขวางสนามเป็นแกน่า อ้าวเรียบร้อยสุดมบดอย่างงี้ไม่โอเแกไม่ขึ้นมาแล้วบอลอีห้าตัวเปเป้ไปไปเอาเอาโอ้ยหลงกันออ้ยโอ้โหยีเขาออกซ้ายนะดีไม่มากลางท่านผู้ชมวิลเลนโอ้โห ไปโอ้ยโอ้โอ้ยแบ็คเขาขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมเขาดันสุดๆเลยนะแต่อย่าพลาดนะฮะหยบร้อะียได้ียบร้อยะต้องเปลี่ยน์เจ็บเจบฮะต้องยอมฮะ อุ้ยโอ้โหอ,อย่าเปิดปันโอ้โหเนเธอร์แลนด์ดันหน้ามาสามตัวให้ผู้ชมเซมิโดเปิดมาเปิดหน้ามาอุ้ยโอ้ยแกไปหยุดบอลไว้เอาโอ้โหยอดตรงนี้เกือบไ,ได้ประตูแม่ดูจงังหวะท้าใช้ทีนี้จะเคลียร์ได้แล้วคืนนะ แกขึ้นไปพิงบอลโอ้โห้ล้มตรงนี้หยอดมาแล้วดีนะกองหลังมาเบียดไว้นะแม่ตรงนี้ห่วงออกไปฮะโอ้โหเข้าเร็วฮะโปวเกตเดี๋ยวปลายเอาเรียบร้อย โอ้โหหยอดไปอย่างนี้แล้วบอลเหมือนไม่มีอะไรนะคืนไปฮะเอาขวดนี่ฮะเอ้ยโอ้โหหลังพลาดกันเองคุณผู้ชมเดือบไปเคลียร์ซามิโดออก เ็นนะด้งออกไปแล้วดิเอาเรียบร้อยหนึ่งลูกอออกไปเองนะผู้ชมครับกดดันสุดสุดนะท่านผู้ชมเนทันแลนด์แล้วก็มัวเลยะท่านผู้ชมอีนเว สินวาลูกนี้ปั่นไม่ติดปั่นค้งอีกสักหน่อยนะผู้ชมโอ้แล้วก็ติดกลางเฟิร์นเดสแล้วปั่นโอ้โหชนเสาออกแม่ลูกนี้เก็บมาสองลูกผู้ชมโอ้โหเรียบร้อยนะฮะวิเลียนเฮ้ยไม่เป่าฟาว้าคุณผู้ชมเอาได้อีกโอ้โห เลยวะโอ้ยอุ้ยออกซ้ายผู้ชมเหนื่อยแบ็กซ้ายเหนื่อยเปลี่ยนออกก่อนเหนื่อยมันไม่วิ่งเอาบอลเลยผู้ชมเฮโลใช่ไหมโอ้แล้วไม่ฟิตด้วยวิดียนออกกันเปเป้ออกกัน ในฝ่ายก็ออกครับเอาตัวสดครับสามนาทีก็สําคัญผู้ชมผมอะไรจะทําทีมโปรตุเกสคว้าชแชมป์หลังจากผิดหวังกับทีมชาติไทยมหและในสุดโอ้ยังครับเสียงนกวีดแม่นกปมดเวลาหมดเอาอย่างเดียวครับ ลนโดเุ้ยเโอและในที่สุดอามาการกก็เป่าหมดเวลาครึ่งหลังนะครับฟุตบอลยูโร2020ก็จบลงด้วยทีมโปรตุเกส ควาแชมป์ไปครองนะครับโดยสามารถเฉือนชนะทีมเนเธอร์แลนด์ไปได้1ประตูต่อ0โดยซินวาเป็นผู้นำชัยชนะมานะครับชูทุ่ยไร้โรนโดครับกับตันทีมในสุดผมก็ทำทีมโปรตุเกสคว้าแชมป์ยูโร2020ของ เกม Pro e v o l u t i o n หรือ E-Football 2020นะครับโดยเล่นในโหมดบัครคับเองในโหมดของฟุตบอลถ้วยยุโรป2020นะครับทางสตีมได้อัปเดตมาให้ใหม่ๆสดๆร้อนๆนะฮะและผมก็ได้รับการทับทามและติดต่อจากทีมโปรตุเกสนะครับให้มาคุมทีมแล้วก็นำทีมคว้าแชมป์ในโหมดของ ยูโร2020นี้นะครับติดตามก็ได้นะครับกับซีรีส์ฟุตบอลของผมนะครับอีกหลายๆแมตช์หลายๆนัดนะครับสำหรับซีรีส์ฟุตบอลในวันนี้คลิปนี้ก็ต้องจบกันด้วยเพียงเท่านี้กับที่หนึ่งยุโรปโปรตุเกสกลับมาคว้าแชมป์อีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับต่อไปจะ เล่นทีมอะไรทีมชาติไทยหรือไม่เดี๋ยวเ,เจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ซีรีส์ฟุตบอลนี้โรซามิญนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้เวเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ